สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เหรียญพ่อท่านล่องครับวัดส,สุขุมอําเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับรุ่น3ปี253 1อดครับราคา300บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับยิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ o o มเบอโทร0994848787 0994848787ครับกดติดตาม youtube ร้านพระ .com เพจร้านพระ o m facebook ร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลน,นิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เหรียญพ่อท่านล่องครับวัดส,สุขุมอําเภอปากพนังจังหวัดนะครศรีธรรมราชครับรุ่น3ปี253 1อครับราคา300บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร9 9 9 8 8 4 8 7 8 7ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ